ว่าตามวันนี้
วันนี้
จะพูดเรื่อง
จะพูดเรื่อง
เคล็ดลับ
เคล็ดลับ
ทางแห่งความสำเร็จ
ทางแห่งความสำเร็จ
ในการเรียนหนังสือ
ในการเรียนหนังสือ
หรือ
หรือ
ทางแห่งความสำเร็จ
ทางแห่งความสำเร็จ
นักเรียน
นักเรียน
จงตอบมา
ตอบมา
ให้สมภูมิ
ให้สมภูมิ
แม่นหยังทางแห่งความสำเร็จ เอาให้เน็ตฟุกข้างนอกตอบก่อน ทีมเน็ตฟุก เน็ตจิก เน็ตไผ่ เงยหน้าขึ้นลูก เงยหน้าขึ้น ถ้าอยากประสบความสำเร็จ บ่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา หรือบ่เป็นเรื่องธุรกิจค้าขาย ถ้าอยากรวยต้องเฮ็ดหยัง ได้บ่ฟุก ฮะ ไม่ศีล เอา อาม ปาม เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังจั่งค่อยจะประสบความสำเร็จ ทางด้านการศึกษาก่อน และทางด้านธุรกิจ ใช้ได้คือกัน ว่าได้อาม เอา ศักดาได้บ่
เดินตามทางอิทธิบาทสี่ครับผม
อิทธิบาทสี่ สาธุศักดาแน่
สาธุ
เอาว่าตาม ผู้ใดบ่ได้ลูก แนวทาง
แนวทาง
แห่งความสำเร็จ
แห่งความสำเร็จ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา
ด้านการทำงาน
ด้านการทำงาน
หรือด้านอื่นๆ
หรือด้านอื่นๆ
สามารถนำหลักธรรมนี้
สามารถนำหลักธรรมนี้
ไปประยุกต์ใช้ได้
ไปประยุกต์ใช้ได้
ท่านเรียกว่า
ท่านเรียกว่า
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
ทางแห่งความสำเร็จ
ทางแห่งความสำเร็จ
สี่ประกา
สี่ประการ
ร ทางสี่ประการ มีหยังแน่ เอา หนึ่ง หนึ่ง ข้อแรกขาดบ่ได้ หนึ่งคือหยัง
หนึ่ง ฉันทะครับผม
หนึ่ง ศรัทธา ย่าจุกขอเข้าร่วมด้วย ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ตรงสื่อมันหน่อย
ครับผม
กำลังสิไปตัดแว่นมาอยู่ หำใหญ่ๆ นะศักดาเนาะ
ครับ
เอาวางได้ ข้อที่สอง ฟุก ทีมฟุก จิก ข้อที่สองแม่นหยัง ได้บ่ วิริยะ อย่าไปปิดไมค์ล่ะ วิริยะ วิริยะคือหยังล่ะฟุก วิริยะคือหยังลูก ว่าจะไม่มีความยากจน
ไม่มีความยากจน
ในหมู่ชนที่ขยัน
ในหมู่ชนที่ขยัน
มีความเพียรพยายาม
มีความเพียรพยายาม
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ย่อมอยู่ที่นั่น
ย่อมอยู่ที่นั่น
น้อยเอ๋ย
น้อยเอ๋ย
นางเอ๋ย
นางเอ๋ย
เอาไปใช้ได้บ่เนี่ยศักดา
เอาไปใช้ได้ครับ
เอา ผู้ใดมีความเพียรพยายาม สักวันหนึ่งย่อมประสบความสำเร็จ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา เรื่องการงาน หรือเรื่องกีฬา หรือการปฏิบัติธรรมนี่ สามารถบูรณาการนำหลักธรรมอันประเสริฐนี่ไปใช้ได้บ่
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ทุกเรื่องทุกกรณี แต่มันต้องใช้มันถูกทางเด้
ครับผม
เอาต่อไป อาม ปาม เห็นบ่ ไม่ออกเบิ่งจะลูก ได้บ่ ข้อที่ 3 แม่นหยัง ศักดา ทีมศักดา ข้อที่ 3 คือหยัง
จิตตะครับ
จิตตะ จิตตะคือหยัง
เอาใจจดจ่อครับผม
เอาขยายความเลยล่ะ ฟุก จิตตะคือหยัง เดี๋ยวสนทนากันโดยพยัญชนะก่อนนะ จะค่อยเล่านิทานชาดกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผู้ใดอยากเล่าน่ะเตรียมไว้เด้อ พระอาจารย์เล่ามาอาจารย์โยมเบื่อละ แม่นบ่ฟุก ศักดา โยมเป็นตาเบื่อบ่
ก็บ่น่าเบื่อนะครับผม
อ้าย อันเบื่อจักสิเฮ็ดจั่งใดละ แนวน้อยก็เล่าบ่ค่อยได้ ผู้ใดเล่าก็สมัครมาเด้อ แม่นบ่ศักดา
ครับผม
นิทานสั้นก็ได้ นิทานก้อมก็ได้ นิทานยาวก็ได้ พระอาจารย์ได้ทั้งนิทานก้อม นิทานสั้น นิทานยาวเด้อ เอาเรื่องไหนก็ได้ เข้าท่าบ่โตว่า
เข้าท่าครับ
เอาเรื่องหนอนก็ได้ ใหญ่สุดก็เต่ายักษ์พันปีพุ้นนะ หรือปูทอง ปูทองตัวใหญ่ก็มีมาแล้ว เมื่อกี้ถาม กำลังจะถามเรื่องหยัง จิตตะคือหยัง ฟุกขยายดู ฮะ ได้บ่ อ้าว เอาอาม ขยายจิตตะคือหยังลูก ว่าตาม อาการ
อาการ
ของคนที่มีจิตตะ
ของคนที่มีจิตตะ
ถ้าเป็นเรื่องเล่นเกม
ถ้าเป็นเรื่องเล่นเกม
ก็จะหมกมุ่น
ก็จะหมกมุ่น
เล่นได้ทั้งวันทั้งคืน
เล่นได้ทั้งวันทั้งคืน
ไม่เบื่อเลย
ไม่เบื่อเลย
วันหนึ่งหนึ่ง
วันหนึ่งหนึ่ง
ถัวเฉลี่ยแล้ว
ถัวเฉลี่ยแล้ว
7 ถึง 10 ชั่วโมง
7 ถึง 10 ชั่วโมง
นั่นแหละเป็นอาการของจิตตะ
นั่นแหละเป็นอาการของจิตตะ
แต่ถ้าเป็นจิตตะในทางเล่น
แต่ถ้าเป็นจิตตะทางเล่น
ก็น่าเสียดาย
ก็น่าเสียดาย
แต่ถ้าเอามาใช้
แต่ถ้าเอามาใช้
เรื่องการทำงาน
เรื่องการทำงาน
เรื่องการศึกษา
เรื่องการศึกษา
หรือเรื่องอื่นๆ
หรือเรื่องอื่นๆ
ที่เป็นประโยชน์
ที่เป็นประโยชน์
ก็จะสำเร็จ
ก็จะสำเร็จ
ไปด้วยดี
ไปด้วยดี
ดังนี้แล
ดังนี้แล
อาการของจิตตะ คือตั้งใจจดจ่อ ขนาดย่างบิณฑบาต ขนาดย่างฉันข้าว เขายังเอาศัพท์นั่นศัพท์นี่ ภาษาอังกฤษบาลีมาท่องเล็กๆน้อยๆ ท่องน้อยๆ บางเทื่อมันจำได้เด้ ท่องยาวมันคือจำบ่ได้เด้อเฒ่า พวกเฮาอยากเก่งเรื่องภาษาอังกฤษ เก่งคณิตศาสตร์ เก่งบาลี เก่งคำนั้นคำนี้เนี่ย หัดเขียนบันทึก แล้วก็ท่องได้เล็กมื้อละหน่อยก็ยังดี บ่ต้องท่องหลาย ท่องหลายมันสิเบื่อตัว ต่อไปข้อสุดท้าย ฟุกว่าจั่งใด อธิบาทสี่ แม่นหยังหรอก
วิมังสา
วิมังสา เอาอาม ปา วิมังสาคือหนัง คือเนื้อหนังนี่แม่นบ่ แม่นบ่อาม <laughs> เอาฟุก ศักดา วิมังสาคือหยัง
เป็นสัมมาทิฏฐิบ่ครับ
เอาฟุก วิมังสาคือหยัง บ่ได้สิแจ่มเอา ให้ผู้ฟังผู้บ้านซอยนำดีบ่ได้ศักดา ซอย เอา ให้ผู้ฟังผู้ชมทางบ้านเสริมกันดู เฮาถือว่าเป็นห้องเรียนนำกันเด้ บ่ได้หมายความว่าเณรน้อยอาตมานี่เก่งมาแต่ไสเด้อ บ่เก่งดอก ยังบ่รู้อีกเยอะอยู่ เอาวางในฟุก วิมังสาคือหยังนะ หาตัวซอยก่อน ว้าย ให้นั่นเจ๊กเด้อ เจ๊กมาตอบซอยเราเด้อ วิมังสาคือหยัง ย้ำมาใกล้ๆ เลยเจ๊ก ย้ำอีก ใกล้ๆ ไมค์ ใกล้ๆ ไมค์ ย้ำเข้ามา ย้ำเข้ามา วิมังสาคือหยัง เทมนั่นฟุกนั่นเจ๊กอะ เอาลองว่าเด้อ บ่ต้องปิด
พิจารณาบ่ครับ
ว่าไหม
การพิจารณา
การพิจารณา เอาสาธุอันจิกแน่
สาธุ
เอาว่าต่อ วิมังสา
วิมังสา
เป็นการใช้ปัญญา
เป็นการใช้ปัญญา
พิจารณา
พิจารณา
หาเหตุผล
หาเหตุผล
ไตร่ตรอง
ไตร่ตรอง
เป็นเพศใช้ปัญญา ใช้ปัญญา นี่คือแนวทางแห่งความสำเร็จ เอาไปใช้ได้ทุกเรื่องทุกกรณี ผู้ฟังผู้ชมทางบ้าน เณรน้อยก็สิใช้ได้ สอบนักธรรมตรี ธรรมโท ธรรมโท ธรรมเอกนี่เอาไปใช้ได้นะ เอาไปใช้กรณีแบบใดเอา อาม ปาม พวกตัวสอบธรรมตรีได้แล้ว ตอบด้วยลูก เอาไปใช้ได้เด้ ได้บ่ลูก บ่ได้ บูรณาการบ่ได้บ่ ศักดา
เขียนกระทู้ครับ
สาธุศักดาแน่
สาธุ
โอ้ มื้อนี้คือส่งแก้ม เอาไปสามารถบูรณาการเขียนลงในกระทู้ได้ หลักธรรมเด้อ แนวทางแห่งความสำเร็จ เอาละบัดนี้ เอาว่าตาม ถ้าอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้น
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ขอยกตัวอย่าง
ขอยกตัวอย่าง
มีท่านใดบ้าง
มีท่านใดบ้าง
ที่ประสบความสำเร็จ
ที่ประสบความสำเร็จ
พระศาสดา
พระศาสดา
ยกย่อง
ยกย่อง
ในด้านการศึกษาเล่าเรียน
ในด้านการศึกษาเล่าเรียน
คือท่านผู้ใด
คือท่านผู้ใด
เอา ทีมฟุกจิก ผู้ใดที่พระศาสดายกย่องว่าเป็นเลิศด้านการ ศึกษาเล่าเรียนเป็นลูกศิษย์ที่ดี ของก้อยๆนะ เดี๋ยวให้ฟุกตอบซะก่อนบ่ได้เดี๋ยวนี้ ปามสักดาจะเว้าให้ฟังนี่ของก้อยๆจำๆเถอะ ฟังในฟุกได้บ่
พระอานนท์ครับ
พระอานนท์ <laughs> มาได้จักเปอร์เซ็นต์
50 50
50% เอาที่ปามอามศักดาคือผู้ใดลูก โกณฑัญญา ศักดาเด้อ
พระอุบาลี
ฮะ
พระอุบาลี
พระอุบาลี อ้าวให้ตอบไหมตอบบ่ถูกเจ้าคนเด้อไป <laughs> ยังบ่ถูก เอา พระอานนท์ยังบ่ถูกโกณฑัญญะก็ยังบ่ทันถูกอุบาลีก็ยังบ่ทันถูก เอาแก้ตัว พระสารีบุตรเอายังบ่ทันเฉลยเอาทั้งฟุกจิก ผู้ใดที่พระศาสดายกย่องว่าเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา เพื่อจะได้เป็นกรณีต้นแบบตัวอย่างเอาฟุกจิกคิดใส่กัน ได้บ่ ปาม ว่าในโลก ฮะ ได้บ่ปามเห็นบ่ไม่ออกเบิ่งอยู่ถอยหลังไปอีกให้เห็นไม่ออกเห็นแม่ ให้เห็นหน้าลูกชายก็ได้มีแฮงในแม่แม่นบ่สักดา
ครับผม
ได้บ่ลูกจิกได้บ่ เอาว่าตามผู้ที่เป็นต้นแบบ
ผู้ที่เป็นต้นแบบ
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
จนพระศาสดา
จนพระศาสดา
ยกย่อง
ยกย่อง
ว่าเป็นเลิศ
ว่าเป็นเลิศ
ในการ
ในการ
ใคร่ต่อการศึกษาเล่าเรียน
ใคร่ต่อการศึกษาเล่าเรียน
ได้แก่
ได้แก่
พระราหุล
พระราหุล
จดไว้ลูกจดไว้พระราหุลพระราหุล ช่วงที่เพิ่นบวชใหม่ๆนี่คราวหนึ่งเพิ่นไปที่ ริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่ง มือขวากำซ้ายมือซ้ายก็กำซ้ายอธิษฐานเพิ่นอธิษฐานว่าจังใด ฟังได้ปามอามศักดาเนี่ยมีออกวาสนามาเยี่ยมแล้วดีบ่ล่ะศักดาดีบ่ออกมาดีบ่
ดีครับผม
เอาได้บ่เพิ่นอธิษฐานวางได้บ่ได้เอาลองว่าฟุกได้บ่ บ่ได้อีกละเอาว่าตาม ลาหุล
ลาหุล
กำทรายสองกำมือ
กำทรายสองกำมือ
แล้วตั้งสัจจะอธิษฐานว่า
และตั้งสัจจะอธิษฐานว่า
ขอให้ข้าน้อย
ขอให้ข้าน้อย
ได้มีความรู้
ได้มีความรู้
สติปัญญา
สติปัญญา
จากพระศาสดา
จากพระศาสดา
และพระสารีบุตร
และพระสารีบุตร
ดั่งกำมือทราย
ดั่งกำมือทราย
ทั้งสองข้างนี้ด้วยเทอญ
ทั้งสองข้างนี้ด้วยเทอญ
จากนั้นมาเพิ่นก็เฮ็ดเจ้าของเป็นผู้บ่เต็มที่จะรับความรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายตั้งแต่เป็นเณรน้อยพุ่นนา ดีบ่ละปาม ดีบ่ละอาม เป็นที่รักของชาวบงชาวบ้าน ของพ่อแม่อุปัชฌาย์อาจารย์น่ารักแล้วก็เป็นถึงองค์ชาย คิดว่าจะมีผู้ใดมากล้าทำลายมีผู้ใดมากล้ามาหายบ่
บ่
ฟุกสิมีผู้กล้ามารังแกบ่
บ่มีครับ
ผู้ใดก็ฮู้ว่านี่คือผู้ใด
ใช่
องค์ชายหรือลูกของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ต่อมาก็ได้แก่พระศาสดาแต่งานบารมีเนี่ยเต็มเปี่ยมบ่ได้ฟุก
เด็ก
เต็มเปี่ยม
แม่นบ่ศักดา
ครับผม
ทางสันละคิดว่าถ้าเขาฮู้แล้วเขาสิมีผู้ใดกล้ามาหายมาด่าบ่
บ่นะครับ
ว่าตามแต่ในปรากฏ
แต่ในปรากฏ
ในพระสุตตันตปิฎก
ในพระสุตตันตปิฎก
ปรากฏไว้ชัดเจน
ปรากฏไว้ชัดเจน
แม้จะเป็นถึงองค์ชาย
แม้จะเป็นถึงองค์ชาย
มีบุญญาธิการ
มีบุญญาธิการ
เป็นลูกชาย
เป็นลูกชาย
ของเจ้าชายสิทธัตถะ
ของเจ้าชายสิทธัตถะ
หรือของพระศาสดา
หรือของพระศาสดา
แต่ก็มีบุคคล
แต่ก็มีบุคคล
ไม่เกรงฟ้าเกรงดิน
ไม่เกรงฟ้าเกรงดิน
ถูกด่ามาแล้ว
ถูกด่ามาแล้ว
<laughs> คักบ่เนี่ย
ครับผม
เจ้าคนประเดี๋ยวบางอาจมาด่า เจ้าคนบ่ได้ฟก
อยากรู้ครับผม
มาในสักดาผู้ใดมาด่าจำได้บ่
จำบ่ได้ครับ
บ่มันด่าเราผู้เดียวนั้นด่าเหมาทั้งแถวเลย <laughs> เหมาไปเบิดเลยด่าทั้งพระทั้งเณรโยมคนนี้แสดงว่าเราเก่งหมดเนี่ย
เก่ง
แม่นบ่สักดา
ครับผม
สมัยพระอรหันต์เถระเจ้าก็ยังถูกด่ามาแล้วถ้าเขาเป็นพระเณรธรรมดาโยมสิด่าบ้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปโลกแม่นบ่สักดา
ธรรมดาครับ
เอาว่าตามนัตถิโลเก
นัตถิโลเก
อนิฏฐิโต เอาเทียมฟุกจิกทั้งนั้นแปลเรียนบาลีพร้อมสุภาษิตแปลไม่หยังหรอกก็จะให้เน้นปามกับอามเป็นผู้แปลสักดาจะฟ้าเว้าฟุกเอาเรียนบาลีเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นจะฟ้าก้มจะฟ้าก้มจิกเบิ่งเน้นหน่อยนะเบิ่งทั้งนั้นนะเงยหน้าตัวเรียนหนังสือได้บ่ลูกนัตถิโลเจอนิฏฐิโตแปลมาอย่างเรียนบาลีนำเอาได้บ่
ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก
ว่านี่ก็
ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกครับ
สาธุนั้นจิกแน่
สาธ
คนไม่ถูกด่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก
ุ สาธุ
อันแดองค์พระปฏิมายังตราชินคนเดินดินหรือจะพ้นคนนินทานั่นเด้เห็นบ่ อ้าว รู้จักชื่อแล้วยังว่าผู้ใดบังอาจไปด่าพระอรหันต์นะ ด่าไปฉันข้าวในบ้านเจ้าของเฮือนนั่นแหละ ด่าพร้อมตัวไป คักบ่ได้ปาม คักบ่ได้อาม แต่ว่าอยู่ซุมื้อนี้มีบ่ บ่เป็นตามีเนาะ แม่นบ่ศักดา
ครับผม
บ้านผู้ใดเจ้าภาพ เจ้าของ ให้เพิ่นมาฉันข้าวให้มาด่าเพิ่นตัวไป ถ้าเกิดว่าด่านี่แสดงว่าแปลกบ่
แปลกอยู่แล้วครับ
<laughs> ด่าพระด่าเณรก็กินข้าวแซ่บปานหยังแล้วเว้ย แซ่บหรือบ่แซ่บลูก
แซ่บ
แซ่บบ่ <laughs> ฮะ ฟุกเด้อ แต่โยมมาด่าคาพาข้าวเป็นตาแซ่บบ่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ ศักดาแซ่บหรือบ่แซ่บ
บ่ไปฟังเขาแซ่บอยู่แล้วครับ
ว่าจั่งซั้นบ่ เอาลูกนี่ยังว่าคือบ่ได้บัดนี้ เอาว่าตาม ผู้ที่ด่า
ผู้ที่ด่า
ทั้งด่าพระด่าเณร
ทั้งด่าพระด่าเณร
ในขณะใส่บาตรก็ดี
ในขณะใส่บาตรก็ดี
และ
และ
กำลังฉันก็ดี
กำลังฉันก็ดี
ได้แก่
ได้แก่
นาง
นาง
มันตานีบุตร
มันตานีบุตร
แห่งบ้านนาลันทา
แห่งบ้านนาลันทา
เมืองราชคฤห์
เมืองราชคฤห์
เอาอามปาม นางมันตานีบุตรคือผู้ใดลูก ฟุกคือผู้ใด บ่ทราบ เอาว่าตาม ผู้ที่ด่า
ผู้ที่ด่า
ทั้งพระทั้งเณร
ทั้งพระทั้งเณร
ในระหว่างใส่บาตรก็ดี
ในระหว่างใส่บาตรก็ดี
ฉันข้าวก็ดี
ฉันข้าวก็ดี
ก็ได้แก่
ก็ได้แก่
นางมันตานีบุตร
นางมันตานีบุตร
ซึ่งเป็นแม่
ซึ่งเป็นแม่
ของพระสารีบุตรเอง
ของพระสารีบุตรเอง
โอ้ เณรน้อยถืกจัดเต็มเลย ตั้งแต่หัวแถวฮอดหางแถว แสดงว่าลาวเก่งบ่เนี่ย หางแถวคือผู้ใด เณรน้อย หางแถวก็ตั้งแต่เณรลาหุนกับเณรเรวตะน้อยเท่านั้นแล้ว เรวตะน้อยนี่เป็นลูกสุดท้องของนางมันตานีบุตร นางนี่มีลูกทั้งหมดกี่คน
สองคน
สองคน เอาฟุก มีจักคน
สอง
สอง ว่าในศักดา นางมันตานีบุตรมีลูกจักคน
ผู้เดียว
ผู้เดียว เอา ผู้ใดจะเสริม ยังบ่ถูก ยังบ่ถูกลูก หาเว้าใหม่ วางไหนจิก ชายสี่หญิง ชายสี่หญิงสาม บวกเป็นเท่าใด ปาม อาม พุ้นน่ะ เจ็ดคนพุ้นน่ะ จะมาหนึ่งมาสองจั่งใด ว่าตามปรากฏว่า
ปรากฏว่า
ลูกทั้ง7 คน
ลูกทั้งเจ็ดคน
บวชหมดเลย
บวชหมดเลย
โดยเฉพาะลูกคนเล็ก
โดยเฉพาะเรียกคนเล็ก
ตะเปาะตะแปะ
ตะเปาะตะแปะ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
เลวตะ
เลวตะ
นางแก้เคล็ด
นางแก้เคล็ด
เอาลูกน้อย คนที่7
คนที่เจ็ด
อายุเพียงแค่7 ขวบ
อายุเพียงแค่7 ขวบ
แต่งงาน
แต่งงาน
กับหญิงที่มีตระกูล
กับหญิงที่มีตระกูล
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
แต่งงานเบื้องต้นแห่เจ้าบ่าวไปหาบ้านเจ้าสาวให้ผู้อาวุโสเฒ่าๆ90 ปี100 ปีอวยพรอวยพรนี่ดีบ่ ฟุกดีบ่เนี่ย ดีอวยพร โอ้ อวยพรอวยพรอวยพรว่าจั่งใด
หากันตัวนะครับผม
อะไรอาม ได้บอกอวยพรว่าจั่งใดสักดาว คอยคู่บ่าวสาวถือกระเท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเป่งสันบลก ผู้ใดหลายคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเตอหัวเตินยกเว้นเรียกว่าตาหน่อย เรียกว่าตาหน่อยแล้วเบิ่งนี่ปาดยายคนนี้คือเฒ่าแท้ว่า ภายหน้าเฮาก็สิเฒ่าคือกันเท่านั้นแล้วโอ้ว่าเราสิเฒ่าคือกัน เริ่มสิเห็นธรรมแล้วเด้ แสดงว่ามีบุญบ่เนี่ยสักดา
มีบุญ
เห็นคนผู้เฒ่าแล้วคิดว่าเจ้าของก็ภายภาคหน้าก็สิเฒ่าคือกันเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิหนีความเฒ่าแก่ได้น้อ ว่าจั่งใดฟุกหนีความเฒ่าแก่ได้บ่
บ่ได้นะครับ
บ่ได้ หนีได้บ่เนี่ยอาบหนีได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดได้บ่ได้ดอก ฮะ เราก็เลยว่าถ้าจั่งซั้นเฮาน่าสิออกบวช ตามพี่ชายตามพี่สาว เรามีพี่ชายจักคน
สี่คน
พี่ชาย3พี่สาวเท่าใด3บวชไปแล้วพี่ชาย3หญิง3จักคนบวชแล้ว เอาตอบใส่กันหันหน้าพี่ ชาย3หญิง3เป็นเท่าใด
หกครับ
6คนที่7คือผู้ใด
นี่
คือเจ้าตัวเรวตาน้อยเท่านั้นแหละ พอมาถึงอย่างหลกหันหน้าพี่ หันหน้าพี่ใกล้สิจบละใกล้สิจบละ ตัวตรงๆเอาฟุกตัวตรงๆ
หันหน้าให้พุทธหันหน้าให้พุทธ
ว่าตามเมื่อถึงระหว่างทาง
เมื่อถึงระหว่างทาง
เรวัตะน้อย
เรวัตะน้อย
จึงหาทาง
จึงหาทาง
ที่จะหนีออกจากงาน
จึงจะหนีออกจากงาน
บอกเจ้าสาวว่า
บอกเจ้าสาวว่า
ตั้งแต่เช้ามานี่
ตั้งแต่เช้ามานี่
ยังบ่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ยังบ่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ระเบิดสิลงแล้ว
ระเบิดสิลงแล้ว
มันยังระเบิด <laughs> ฮะฟุกมันยังระเบิดลูก <laughs> อุจจาระ ตาย อุจจาระจังไหนลูกเอ้ยคนน้อยกินข้าวอยู่ แม่นบ่สักดา
ครับผม
จบสิบ่หายเฮาบ่เหรอ มาจังไหนล่ะแน่นอนระเบิดลงจังได๋กินข้าวอยู่นี่ <laughs> เจ้าสาวว่าระเบิดจะลงเจ้าสาวสิ บ่ไปป่าได้บ่ ไปเถอะแม่ <laughs> ไปหยังก็ว่าเปิดจะป่าดอกเพราะหนังมานั่นกันเนี่ยพวกตัวเห็นบ่เสลียงเห็นบ่หนังโบราณบ่หนังไทยหนังจีนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาสิหามแบบใดสักอย่าง
ครับ
หนังเป็นแบบ เคยมาหยัง
เสลี่ยง
หนังเสลียงเสลียงหนังนำกัน หยุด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 ก่อนเจ้าบ่าวขอไปหยังก็ อาม ไปวางระเบิดระเบิดนี่สำคัญบ่ตัวบ่า
สำคัญครับ
สำคัญแล้วถ้าระเบิดใกล้เป็นจังได๋เหม็นหรือหอม
เด็ดครับ
เหม็น อ๋อ ถูกใจแน่นอนแล้วล่ะบัดนี้ <laughs> พอได้ลงเท่านั้นล่ะได้เรื่องบ่เนี่ย
ได้เรื่อง
ไปช้าหรือไปเร็ว
ไปเร็ว
ไปแล้วแหละแล่นน่ะแล่น แล่นไปไสล่ะสักดาพวก
เข้าป่าครับผม
แล่นเข้าป่า คักบ่บัดนี้
ครับ
หมดทุกข์ได้บ่
น่าจะได้อยู่ครับผม
หมดทุกข์หมดโศกได้แล้วลูกเนาะ
ครับ
บ่ได้กินข้าวขออภัยเนาะ
ขออภัยครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วไปไสบัดนี้ลูก
ไปขึ้นเสลี่ยงต่อ
เรียบร้อยแล้วหนีเลยบ่กลับมาหาเจ้าสาวเลยหนีไปไส หนีไปไสอามหนีเข้าป่าไปเลย หนีเข้าป่า ไปเฮ็ดจังได๋เนี่ย ฝ่าย เจ้าสาวกับ คณะเมื่อบ่เห็นเจ้าบ่าวมาสิพากันตามบ่
ตามครับ
ตามพ่อบ่เนี่ย
บ่พ้อแล้วครับ
บ่พ้อแล้วหนีเข้าป่าละเด้ ไปรายงาน แม่ชื่อว่านางหยัง นางมันตานิบุตรพอได้ยินว่า ลูกชายน้อยหนีเข้าป่า ไปวางหยัง
วางระเบิด
ไปวางระเบิดสำคัญไหมลูกระเบิด สำคัญเนาะ <laughs> แน่นอนว่าสำคัญถูกใจหลายปฏิวัติตัวแบบ แต่ว่าเบิ่งล่ะแม่สิทันลูกบ่ มันบ่น่าเป็นจังซั่นว่าไปมันเป็นหนีเข้าป่าไปหาบวชแล้วบ่ เราแฮงหยังเราแฮงมีตัวกังวลอยู่เพราะบวชแล้ว6คนเด้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้นำเลยสิพ้อบ่เนี่ยเน้นอ่านมาพ้อจังดาวพ้อหรือบ่พ้อ
พ้ออยู่
บ่พ้อแล้วเพราะว่าย่านนำเราก็ไปทั้งยางทั้งแลนเลยแห่งสิคล่องตัวว่าเด็กน้อย เพราะป่านเน้นปามแล้วบอกแลนเนี่ยเร็วปัญญังแต่ว่าเนี่ยแม่นบ่ฟุกแม่นบ่อาบพอแลนเนี่ยไปพ้อพระคณะหนึ่งข้าน้อยขอบวชแน่โอ้เขาสิบวชเนี่ยบ่อามฟุกฮะฟุกบวชบ่ No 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 บวชบ่ได้ดอกเบิ่งเจ้าแต่งเนื้อแต่งตัวบ่เป็นคนธรรมดาเนี่ยเป็นคนมีพ่อมีแม่แม่นบ่และผู้ใดเป็นผู้ขอไว้ว่าตามคนที่ขอไว้
คนที่ขอไว้
กุลบุตร
กุลบุตร
ที่พ่อแม่
ที่พ่อแม่
ยังไม่ได้รับอนุญาต
ยังไม่รับอนุญาต
ห้ามบวช
ห้ามบวช
เจ้าสิมาบวชได้จังใด
เจ้าสิมาบวชได้จังใด
เจ้ามีพ่อเจ้ามีแม่
เจ้ามีพ่อเจ้ามีแม่
เจ้าแต่งตัว
เจ้าแต่งตัว
คือยังลิเกเนี่ย
คือจังลิเกเนี่ย
ยังว่าจังลิเกทราบบ่ลูกฮะแต่งตัวยังอามพุกก็ชุดเจ้าบ่าวมันก็คือลิเกตัวแม่นบ่ตัวว่า
ครับผม
เอาเต็มที่เด้คนเดียวใส่หยังใส่สุดเต็มที่บ่ตัวว่าเจ้าบ่คนธรรมดาบวชบ่ได้ดอกน้อยเอ้ยผิดหวังบ่แล้วเฮ็ดนั้นเขาจะได้บวชเอาอามปามเฮ็ดนั้นเขาจะได้บวช
ไปขอแม่
ไปขอแม่ถ้าไปขอแม่แม่สิให้บ่ได้ฟุกแม่ก็สิขางจับเขาเรื่องหอทันแล้วแม่บ่ซักดา
ครับผม
ว่าตามแต่เรวตะน้อย
แต่เรวตะน้อย
เป็นผู้ฉลาด
เป็นผู้ฉลาด
ท่านจะไม่ให้บวชได้อย่างไร
ท่านจะไม่บวชได้อย่างไร
เป็นน้องชายคนสุดท้อง
เป็นน้องชายคนสุดท้อง
ของพระสารีบุตร
ของพระสารีบุตร
น่าจะบวชได้นะ
น่าจะบวชได้นะ
โอ้พออ้างว่าเป็นน้องชายเท่านั้นล่ะพระก็เลยหันมาคุยกันจงคอยมีหมู่คณะจิในนั่นก็ค่อยพอทราบว่าก่อนที่พระสารีบุตรเพิ่นจะออกจากเมืองนาลันทาราชคฤห์ไปสู่เมืองสาวัตถีเนี่ยเพิ่นเคยหยังหรอกเพิ่นเคยสร้างไว้เด้สร้างผู้ใดไว้ว่าตามเคยพูดกับ
เคยพูดกับ
คณะสงฆ์ว่า
คณะสงฆ์ว่า
หากวันใด
หากวันใด
น้องชายคนเล็กของเรา
น้องชายคนเล็กของเรา
ชื่อว่าเรวตะ
ชื่อว่าเรวตะ
อยากจะบวช
อยากจะบวช
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จัดการบวชให้เลย
จัดการบวชให้เลย
เราอนุญาต
เราอนุญาต
เพราะแม่ของเรา
เพราะแม่ของเรา
ไม่นับถือศาสนาพุทธ
ไม่นับถือศาสนาพุทธ
จัดบวชให้เลย
จะบวชให้เลย
เมื่อ เรวตะ
เมื่อเรวตะ
บอกว่าเป็นน้องชาย
บอกว่าเป็นน้องชาย
จึงพากันบวชให้
จึงกันบัตรบวชให้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
อวยพรผู้ฟังผู้ชมนลุงน้อง
ครับผม
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พระบรมสารีริกธาตุหลวงพ่อดำเป็นต้นคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์จงปกป้องคุ้มครองผู้ฟังผู้ชมรายการเสียงธรรมทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญเจริญในยศเจริญในลาภเจริญในสุขนะ ชาลิติชิตตังเมชิตตังเมขอให้ประสบชัยชนะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนปรารถนาสิ่งอันใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จทุกประการทุกท่านด้วยเถิดมณีหมดเป็นราชแล้วขอเจริญพรสบายด
สาธุ
ี